เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราเริ่มจากการตั้งน้ำนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับจากนั้นให้เตรียมกล้วยนะครับนี่ก็แบบกล้วยแบบ เกือบสุก 100% นะครับ หลังจากต้มกล้วยเสร็จนะครับจนสุกนะก็นำมาแช่น้ำแข็งครับสังเกตดูคือ กล้วยมันจะแตกออกนะครับก็ใช้ได้แล้วน็อกน้ำเย็นไว้ก่อนนะครับเราจะได้หั่นง่ายๆเนาะ จากนั้นนะครับนำกล้วยนะครับมาปอกเปลือกแล้วก็ผมจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนี่ก็เล็กใหญ่ก็แล้วแต่ชอบนะ จากนั้นก็นำกล้วยที่หั่นนะครับมาคลุกกับ แป้งมัน ก็เอามาใส่ในน้ำเดือดนะครับ ก็จะต้มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวแป้งมันจะสุกนะครับพอสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมาด้านบนนะครับให้เตรียมน้ำเย็นจัดนะครับแบบนี้มาเพื่อเราจะน็อกตัวบัวลอยกล้วยแก้วของเรานะครับ ทำน้ำกะทินะครับโดยการใส่ กะทิลงไปนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ อันนี้ก็ให้ออกหวานหวานนะครับมีตัดเค็มนิดหน่อยนะพอกะทิเริ่มเดือดนะครับให้ใส่ กล้วยนะครับที่เราทำไว้ลงไป พอใส่ไปนะครับก็รอให้เขาร้อนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ รวมกันละบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับนะ เวลากินแนะนำให้ตักทุกอย่าง พร้อมกันนะครับมีมะพร้าวอ่อนกล้วยถั่วงา นะครับแล้วก็ซดน้ำนะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ ประยุกต์ขึ้นมานะครับใครมีกล้วยเหลือก็ลองมาทำเมนูนี้ดูนะครับนะยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ